สวัสดีค่ะ ลายมือทำนายชีวิต by Sudaratn Lee วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงเส้นวาสนาค่ะ ที่ตรงกลางเขาเนี่ยกลางเส้นเลยเนี่ยเขาจะมีเกาะขึ้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นเส้นลักษณะแบบไหน แล้วก็มีความหมายว่าอะไรนะคะ เส้นหลักนะคะ สีดำก็คือเส้นชีวิต เส้นสมอง แล้วก็เส้นใจค่ะ เส้นวาสนาที่จะพูดถึงนี้นะคะ เขาจะเกิดขึ้นจากส้นมือแล้วขึ้นมาตรงๆนะคะ แล้วปลายเส้นเนี่ยเขาจะมาหยุดอยู่ที่กลางเนินร้อนลนค่ะ ตรงนิ้วกลางตรงนี้นะคะ แล้วตรงกลางเส้นเนี่ยเขาจะมีเกาะรูปใหญ่ๆเกิดขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ เป็นเส้นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเกาะนี่เอาอีกสีหนึ่งค่ะ เอาสีน้ำเงินนะคะ เกาะรูปนี้นะคะเขาจะเป็นเกาะใหญ่เลย คือค่อมเส้นสมองกับเส้นใจเลยนะคะ แล้วปลายเส้นเนี่ยเขาจะมาหยุดอยู่ที่กลางเนินร้อนลนค่ะ เป็นเกาะลักษณะแบบนี้นะคะ คือเกาะเขาจะเป็นเกาะค่อนข้างใหญ่เลย เป็นคล้ายๆรูปเมล็ดข้าวสารนะคะ เกาะนี่นะคะ คือเขาจะไม่มีความหมายเฉพาะเจาะจงตัวของเขาค่ะ คือเขาจะต้องไปรวมกับเส้นหลักต่างๆ ที่ 27 เส้นที่เคยพูดไปแล้วนะคะ เขาถึงจะมีความหมายขึ้นมา แล้วความหมายโดยรวมของเกาะเนี่ย คือเขาจะมีความหมายไปในทางที่ไม่ดี คือไปในทางลบทั้งหมดเลยนะคะ เส้นวาสนาที่มีเกาะลักษณะแบบนี้นะคะ เจ้าของมือเนี่ยคือเขาจะมีความหมายไปทั้งหมด2ช่วงค่ะ คือช่วงแรกเนี่ย เจ้าของมือคือเขายังสร้างเนื้อสร้างตัวไม่ได้เนี่ย หรือเป็นคนที่ยังไม่ค่อยมีเงินทองเท่าไหร่ คือมีกินมีใช้แบบคนทั่วๆไปธรรมดา คือฐานะยังไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะคะ เกาะตัวนี้นะคะ เขาก็ยังไม่มีอิทธิพลขึ้นมา เขายังไม่มีกำลังขึ้นมา จิตใจของเจ้าของมือก็ยังดีอยู่นะคะ คือรู้ผิดชอบชั่วดี แล้วก็มีศีลธรรมอันดี ของการดำเนินชีวิตตามปกติของคนทั่วๆไปในสังคมเรานะคะ แต่ เมื่อไหร่คือช่วงที่สองเนี่ย คือเมื่อไหร่ที่เขาเจ้าของมือที่มีเส้นวาสนาลักษณะนี้นะคะ คือเขาสร้างฐานะขึ้นมาได้ มีเงินทองขึ้นมา มีฐานะที่ร่ำรวยขึ้นมา ก็แสดงว่าเส้นวาสนาที่มีเกาะลักษณะนี้นะคะ เจ้าของมือจะมีฐานะที่ดีขึ้นมา ก็คือมั่นคงขึ้นมา มีฐานะที่ร่ำรวยด้วยนะคะ เกาะนี้เขาก็จะมีอิทธิพลขึ้นมาทันทีเลยค่ะ คือสมองแล้วก็ความคิดจิตใจของเจ้าของมือรวมทั้งความรักของเจ้าของมือด้วยนะคะจะกลายเป็นไปในทางที่ไม่ดีขึ้นมาทันที คือเมื่อมีเงินแล้วนะคะจิตใจของเขาที่มีศีลธรรมหรือตามครรลองที่ดีในสังคมเนี่ยก็จะกลายเป็นคนที่ มีจิตใจที่หยาบขาดความยับยั้งชั่งใจ แล้วก็คิดแต่จะทำในสิ่งที่ชั่วร้ายหรือสิ่งที่ไม่ดีค่ะ อยู่เสมอเลยนะคะเช่นกินเหล้า แล้วก็กินเหล้าเมายาเที่ยวเตะหรือเล่นการพนัน ตลอดจนเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะในด้านผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย คือเรื่องรักๆใคร่ๆเนี่ยนะคะคือเขาจะทำผิดศีลธรรมเลยคือ ถ้าเขาชอบผู้หญิงคนไหนหรือว่าเจ้าของมือเป็นผู้ชายถ้าเขาชอบผู้หญิงคนไหนหรือชอบผู้ชายคนไหนเนี่ย เขาก็จะเอามาเป็นของตัวเองให้ได้เลยคือเขาจะขาดศีลธรรมข้อนี้เขาไม่มีความยับยั้งชั่งใจเลยนะคะคือจะลูกเขาเมียใครหรือสามีใครเนี่ยเขา ถ้าเขาชอบเนี่ยเขาจะเอามาเป็นของเขาให้ได้เลย เส้นนี้นะคะคือ ก็จะเป็นลักษณะอย่างที่พูดไปคือเขาจะหลงระเริงกับ อำนาจเงินตราที่เขาได้มาค่ะ แล้วตรงจุดนี้นะคะก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เจ้าของมือลักษณะที่เป็นเส้นวาสนาลักษณะแบบนี้นะคะภายหลังเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะเต็มเต็งหรือว่า จิตใจจะไม่ค่อยสมประกอบสักเท่าไหร่ แล้วเงินทองที่เขาหาได้มาทั้งหมดนะคะก็จะสูญเสียหมดไปเลยคือจะไม่เหลืออะไรเลยจะเหลือแต่ตัวอย่างเดียวเลยนะคะ เส้นวาสนา เส้นนี้ก็จะมีความหมายอย่างที่พูดไปนะคะ แล้วเกาะลักษณะแบบนี้นะคะคือเขาสามารถที่จะขึ้นได้ทั้งมือข้างซ้ายแล้วก็มือข้างขวาความหมายก็จะเหมือนกันเลยค่ะ เส้นวาสนาเส้นนี้ก็จะมีอย่างที่พูดไปนะคะคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้ก่อนค่ะแล้วคลิปต่อไปก็จะนำเสนอเส้นที่สำคัญสำคัญต่อไปค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามนะคะสวัสดีค่ะ